อ้าวอะไรครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน Narita นะครับผม เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศของร้าน Dutyfree ในสนามบินนะครับผมว่าใหญ่แค่ไหนนะครับ เรามีเวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งนะครับก่อนขึ้นเครื่องนะครับผม จะพาชมความใหญ่ของสนามบิน Narita นะครับผม ขาเข้าจะเล็กนะครับ แต่ว่าขาออกสนามบิน Narita ก็ใหญ่อยู่นะครับผม มี Dutyfree ตามจุดๆนะครับผม นี่จะเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆร้านในสนามบิน Narita นะครับผม ของจากโอซาก้าจากฮอกไกโดจากเมืองอื่นในญี่ปุ่นก็มีมาขายนะครับผม อันนี้เขาว่าเป็น ranking อันดับ2นะครับผม ส่วนอันดับ1ยังหาไม่เจอนะฮะ ตอนนี้ชาวคณะกำลังรอจ่ายตังค์กันอยู่นะครับผม ก็จะคิวยาวมาเลย อันนี้จะเป็นหลังจากจุดที่ตรวจพาสปอร์ตเข้ามาแล้วนะครับผม จะพาเดินชมบรรยากาศรอบสนามบิน Narita นะครับผม บริเวณนั่งพักของนักท่องผู้โดยสารนะครับผม
Vui lòng khẩn trương đến cửa ra bay số 25 để làm thủ tục khởi hành. Xin cảm ơn.
มีโซนให้เด็กสำหรับพักผ่อนด้วยนะครับผม สนามบิน Narita ก็ถือว่าเป็นสนามบินที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับผม สำหรับการเดินจาก terminal หนึ่งไป terminal หนึ่งนะครับผม แมวเราก็ไม่ได้ซื้อเราก็ไม่ได้นะครับ แต่คงไม่ซื้อที่สนามบินแล้วครับแพง โอ้ เห็นเสื้อทีมชาติด้วยนะครับผม เสียดายทริปนี้หาไม่ได้ ในสนามบินเสื้อทีมชาติก็มีขายนะครับผม บรรยากาศของร้านค้าใน Dutyfree นะครับ เสื้อบอลจะอยู่ประมาณ10,000 เยนนะครับผม ไม่ใช่ครับ ประมาณ 3,000 นะครับผม ก็จะมีโซนร้านหนังสือนะครับผม พวกร้านค้าแบรนด์เนมก็มีนะครับผมในสนามบิน นี่ก็จะเป็นอีกเคาน์เตอร์หนึ่งนะครับผมที่มีสาวๆชุดสวยๆอยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งในร้านนะครับผมนี่เป็นวัน gate 40 นะครับผม อันนี้จะเป็นทางเลื่อนระหว่าง gate นะครับผม ก็จะไปที่ gate 11 นะครับ area โซนนี้ก็จะอยู่ art ๆนะครับผมมีเหมือน สีน้ำละเลงไปทั่วเลยนะครับผม ร้านของกระจุกกระจิกก็มีนะครับผม ส่วนร้านแมคโดนัลด์เห็นอยู่ด้านนู้นนะครับผม คนญี่ปุ่นนี่เขาจะมีมารยาทมากมายนะครับผมขนาดเป็นพนักงานนี่เห็นแล้วถ่ายนี่เขาเดินก้มเขาหยุดกันหมดเลยนะครับผมไม่ให้เรา ด้านนี้ก็จะเป็นรันเวย์นะครับผมก็จะมีเครื่องขึ้นเครื่องลงเป็นระยะนะครับผม มีจุดรับของ Dutyfree ด้วยเหรอเนี่ย แปลกจัง มีบริการห้องอาบน้ำด้วยนะครับ มีที่สูบบุหรี่นะครับผม แล้วด้านขวามือก็จะเป็นร้านขายของแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับผม อันนี้เขา ของ จัดเต็มกันเลยนะครับผมตอนนี้
ANA よりお客様のお呼び出しを申し上げます。ANA100 浮田俊彦様、梅田美代子様、山崎山。
ตอนนี้มาแถวเกต 43 แล้วนะครับผมดูบรรยากาศ ถ่ายคลิปให้คนดูเยอะๆ แล้วก็เปิดรับโฆษณา ชาวคณะหลังจาก shopping กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นั่งเล่นมือถือกันนะครับผมรอเวลาขึ้นเครื่องนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับผมวันนี้รายงานจากสนามบิน Narita นะครับวันที่ 10 มีนา 59 นะครับผมอย่าลืม Subscribe